อุ่นจัง
เล่นน้ำสู้แดดมาก โอ้ยตายแล้ว ดีไหม
อุ่นเลย
ดีไหม
อ้าวตรงนี้หนาว เอ๋ไม่เป็นไรหรอกเมฆมาแล้วเนี่ย
ดำแน่ๆ เห็นอนาคตความดำเลย
อะไร อะไร
ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝนหายตกผมจะเล่นน้ำทันที
ยังเล่นเลยอีกนาน
เอากระโดดเลยกระโดดเลยเล่นเลยอีกนาน
อีก2-3 ชั่วโมงอ่ะ
น่าสองสามคำ
กระโดดเลยหนึ่งสองสาม
เลยมาเลย
นี่แม่น
เออดูน้องพึ่งกระโดดนะ
นกอะไรนะนกโดโด้ นกโดโด้
ทุกคนมาดูด้านนี้เลย ด้านนี้ด้านนี้
โอ้ยจนซาน้ำกระเด็นใส่แก้วมี
มามาดูเลย
กระโดดเลยกระโดดเลยลีลา จูนน้ำมันกระเด็นใส่แก้วมีเดี๋ยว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 
นกโดโด้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกบันได บันได